สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ
ปันตี้เหนียไปทั่ว หนีไปทั่วเลย
หนีไม่ทดลอง เย้
พบกับรายการปันตี้หนีไปทดลอง
เอาเอามาทำไมเนี่ยอันเนี้ยทำทรงผมเกี่ยวกับการทดลองเกี่ยวไหมเกี่ยวไหมไปทุกคนเริ่มทำการทดลองกันเลย วันนี้ชุดการทดลองของเราคืออะไรคะปาร์ตี้
คือสลาม
จะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลย สลามสูตรนี้เป็นสูตรที่เราไม่ใช้กาว
ใช้กาว
ทั้งจะเป็นกาวใสกาว ที โอ เอ ไม่ใช้เราใช้แค่สองอย่างค่ะวันนี้จะมาดูว่าสลามของเราจะรอดหรือจะร่วง
ระวัง
ไปดูกันเลย นี่ทุกคนเห็นอุปกรณ์ทำสลามของเราไหมนะคะก่อนอื่นนะคะ เราไปแนะนำอุปกรณ์ทำสลามกันเลยค่ะ อะไรบ้างคะน้องปาตี้
เกลือ
เกลือคือ
นี่เหรอ
อันนี้คือถ้วยที่ใส่สลามนะคะก็อันนี้เป็นที่คน
อันนี้คือถ้วยที่ใส่สลามนะ
อันนี้คืออะไร
ส ไลด์
เย่งั้นถ้าพร้อมแล้วเราไป ชมการทดลองกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราทุกคนก็ไปทำสลามกันเลยนะคะ ไปทำก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเตรียมถ้วยไว้หนึ่งถ้วยกับช้อนใช่ไหมคะ แล้วก็เราทำใส่อะไรก่อนคะ
ใส่
สไลด์นะคะ
สไลด์ก่อน
นี่ก็คือสไลด์นะคะ
ให้พี่บันใส่นะคะทุกคน
เหลือนิดนึงอ่ะ อืมทุกคนเราก็ใส่กันอ่ะ
เพราะว่าเราใส่ทำไม
เดี๋ยวปาร์ตี้จะใส่ ให้ปาร์ตี้ใส่สไลด์ให้หมดเลย เดี๋ยวพี่มันก็จะใส่เกลือนะคะ เพราะว่าปาร์ตี้อาจจะพลาดมือใส่เยอะเกินไป เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงสไลด์นะคะจังหวะนี้ ค่ะทุกคนเราก็ได้สไลด์มาแล้วประมาณนี้เลยเนาะทุกคน
เขาอยากใส่อ่ะ เขาอยากใส่ พี่ว่าเขาอยากใส่
โอเคต่อไปจะให้ปาร์ตี้ใส่เกลือนะคะ แต่ปาร์ตี้เททีละนิดนะ
ว้าวทุกคนมันหมุนแบบเป็นน้ำใสๆกินได้เนาะแต่มันกินไม่ได้
อยากกินนะคะทุกคน ใครที่แบบน้องๆก็ น้องๆที่เล็กๆหน่อยก็อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ
ไม่ก็พี่
ซึ่งเหมือนมันจะแบบ มันจะเหมือนไม่ค่อยได้อะทุกคน
แบบ เหมือนค่อยด้ามมีฟองด้วยอะ
หรอ
สักพักไปก่อน
มามาเขาดูให้ แต่เราใส่เกลือไปหมดแล้ว เฮ้ย มันจะเริ่มเหนียวๆแล้วทุกคนพอหลังจากเราคนไปได้สักพักหนึ่งเราก็จะเอาไปแช่ช่องฟรีซหนึ่งชั่วโมงแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ นี่นะคะทุกคนก็ได้มาแล้ว แช่ไว้
เย็นมาก
หนึ่งชั่วโมง แล้วคือแบบดินสอก็อยู่ในนั้นเลยนะเฮ้ยมันเย็นมากอะ บิงซู
บิงซูแบบบิงซูสลาม
หรือว่าเราใส่เกลือเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยหรอทุกคน
น้ำปลา
ดูดิ
ว้าย เละ คนเละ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 
เย็นมาก นี่คือบีบให้ดูเลยนะ ทุกคนคะ มันเย็นมากอะ ดูดิ เละแล้วมันแบบเย็นมากแข็งเลยอะ
คือไม่รอดนะคะ
ไม่รอดค่ะทุกคน รอดมันก็ไม่รอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อุ้ยอุ้ยนะ นี่บีบให้ดูอ่ะ
ก็ สรุปคือไม่รอดนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนจะลองไปทำอ่ะ ต้องแบบใส่สไลด์ นะ เยอะๆกว่านี้ หรือไม่ก็เอาเกลือน้อยกว่านี้
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้น่าตอนนั้นน่าจะใส่เกลือเยอะไป
ใช่
แต่ก็บีบนิ่มเป็นหิมะก็สนุกดีนะคะ
ว้าบอกแล้วว่า
ถ้าจะทำแบบนี้
บอกแล้วว่าเกลือเยอะเกิน
จบคลิปค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อยากให้ปันกับปตี้ทำการทดลองอะไรอีก ที่มันแบบว่าไม่อันตรายนะคะ ก็ พิมพ์มาได้ พิมพ์บอกกันมาได้เลยนะคะ เพราะว่าปันกับปตี้ก็อยากทำการทดลองเยอะๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะ
คน บ๊ายบาย
วันนี้ เราไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกให้ทุกคนติดตามเราชมของกินอินครัว episode หน้ามันแน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะทำขนมแบบยิ่งใหญ่กันใช่ปะใช่ งั้น ไปเจอกันนะคะ บาย นี่หมดแล้วเนี่ย อย่าลืมติดตามช่องทางอื่นๆ